หลังจากที่นายคิมจองอิลประธานาธิบดีเกาหลีเหนือถึงแก่อสัญกรรมด้วยอาการหัวใจวายบนรถไฟเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาประชาชนชาวเกาหลีเหนือต่างพากันแสดงความเศร้าโศกเสียใจต่อการจากไปของผู้นำอันเป็นที่รักของพวกเขา สำนักข่าว KCNA ของทางการเกาหลีเหนือได้แพร่ภาพความโศกเศร้าของประชาชนไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนระดับมัธยมในกรุงเปียงยางประชาชนวัยทำงานหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจที่เลื่อมใสในตัวของนายคิมจองอิลหลังจากที่พวกเขาทราบข่าวการจากไปของผู้นำประเทศ นางคิมอกซิงพนักงานของโรงงานแห่งหนึ่งในกรุงเปียงยางเปิดเผยว่าเธอศรัทธาในตัวของนายคิมจองอิลเป็นอย่างยิ่งแม้ว่าเขาจะได้จากไปแล้วแต่เธอจะยังคงเชื่อมั่นในตัวนายคิมจองอึนบุตรชายคนเล็กที่ถูกวางตัวให้เป็นทายาททางการเมืองต่อไป ทางการเกาหลีเหนือได้กำหนดให้จัดพิธีฝังศพนายคิมจองอิลในวันที่ 28 ธันวาคมนี้ครับและได้ประกาศไว้ทุกข์ให้แก่อดีตผู้นำในระหว่างวันที่ 17 ถึง 29 ธันวาคม